สำหรับในคลิปนี้ก็เอาใจคนชอบเกมฟรีกันอีกแล้วค่ะ อยู่บ้านเหงาๆเบื่อเกมเก่าเชิญมาดูคลิปนี้กันได้เลย คุณอาจจะมีเกมที่คุณอาจจะยังไม่เคยเล่นก็เป็นได้ รอบนี้ขอจัดเต็มทั้งเกมยิงมัน เกมสร้างเมืองระบบดี เกมเอาชีวิตรอด และเกมอื่นๆที่อิงคัดสรรมาแนะนำกันถึง ห้า เกมเลยค่ะ ส่วนว่าจะมีเกมอะไรที่คุณเห็นแล้วอยากลองเล่นต้องตามมาดูกันเลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณชอบแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้กันด้วยนะ มาถึงเกมแรกก็ดูมันกันเลยนะคะ ทางอิงก็ขอแนะนำกับเกมยิงซอมบี้กับการทำภารกิจในการดิ้นรนเอาตัวรอด ภายในโลกล่มสลายรายล้อมไปด้วยเหล่าอันตรายรอบด้านค่ะ ภายในเกมที่มีชื่อว่า Walking Zombie 2 ที่นับว่าเป็นเกมแนว Survival ในมุมมองบุคคลที่หนึ่ง โดยเกมนี้ได้บอกเล่าเรื่องราวถึงโลกที่ล่มสลายอันเกิดจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสที่ฆ่าชีวิตผู้คนรอบโลก เรื่องราวนั้นจะพูดถึงกลุ่มผู้เอาชีวิตรอดกลุ่มหนึ่งที่พยายามหนีตายจากเหล่าซอมบี้ที่จ้องจะมาทำร้ายพวกเขา และในขณะนั้นเองก็ได้มีหญิงสาวท้องแก่ที่กำลังติดเชื้อไวรัส เธอเกิดอาการทนไม่ไหว และเธอคนนี้ก็พยายามคลอดลูกกลางวงล้อมของซอมบี้และมีเพื่อนๆผู้เอาชีวิตรอดคอยดูแลคุ้มกันเธออยู่ เวลาผ่านไปไม่นานนักสาวท้องแก่คนนี้กลายร่างเป็นซอมบี้ วิ่งกัดผู้เอาชีวิตรอดคนอื่นๆ เหลือเพียงเด็กทารก และก็ชายแก่คนหนึ่งที่พยายามหาทางช่วยเหลือ ชายคนนี้ก็ได้ยิงสกัดเหล่าซอมบี้ และพยายามหนีไปยังที่ปลอดภัย ซึ่งทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นชายหนุ่มที่โตขึ้นมาจากแคมป์ผู้ลี้ภัยค่ะ พร้อมกับการคอยช่วยเหลือเหล่าผู้คนในแคมป์ และชายแก่ผู้มีพระคุณของเขาในการทำภารกิจต่างๆ ทั้งการออกสำรวจพื้นที่อื่นๆ ตามหาทรัพยากรตาม request ไล่ล่าฆ่าซอมบี้เพื่อสะสมเงิน และก็กิจกรรมต่างๆ แถมเกมนี้เนี่ยก็ยังมีระบบการอัปเกรดอาวุธอุปกรณ์ สามารถติดตั้งชุดเกราะอุปกรณ์ระเบิดต่างๆ ที่นำมาพลิกแพลงสถานการณ์กันได้ที่สำคัญภายในเกมนี้ยังมีระบบ stamina ในการเดินทางค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรา up level ไปเรื่อยๆนั้น เราก็จะได้ stamina ไว้เดินทางต่อเนื่องไปนั่นเอง บอกก่อนเลยนะคะว่าเกมนี้ก็มีให้เล่นกันบนมือถือเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเล่นเกม พี ซี แล้วแล้วก็สามารถไปหาโหลดเล่นกันฟรีๆจากบน Steam กันได้เลยค่ะ สำหรับเกมถัดมาดูจาก gameplay แล้วนะคะ คงท้าทายคนที่ชอบเกมบริหารเมืองกันไม่น้อย กับเกมที่มีชื่อว่า OpenTTD เกมแนว Simulation ที่จะให้ทางผู้เล่นมาสวมบทบาทเป็นนักบริหารเมืองในยุคสมัยดั้งเดิม พร้อมวางแผนทางด้านการคมนาคม การเพิ่มประชากรและความเป็นอยู่ทางด้านต่างๆ ให้เมืองแห่งนี้เจริญเติบโตขึ้น ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยก็มีภาพกราฟิกในสไตล์พิกเซล ดูแล้วอาจจะทำให้รู้สึกว่าเกมนี้ดูเก่าเก่า แต่ว่าเรื่องรูปแบบ gameplay ก็ถือว่าทำออกมาได้ท้าทายสาวกนักวางแผนกลยุทธ์ หรือคนที่ชอบเกมบริหารบ้านเมืองกันไม่น้อยเลยค่ะในด้านของระบบการบริหารภายในเมืองนี้ทางผู้เล่นจะได้รับเงินทุน และพื้นที่เมืองขนาดใหญ่ที่เริ่มกันตั้งแต่บนแผนที่ที่มีเมืองเล็กๆ มีประชากรอาศัยอยู่กันไม่มากนัก แต่จะมีเส้นทางทางการค้า การหาทรัพยากร และสาธารณูปโภค รวมไปถึงการคมนาคมแต่ละเมืองที่ยังไม่เจริญก้าวหน้า ซึ่งทางผู้เล่นต้องมาบริหารทั้งเงินทุนภายในประเทศแห่งนี้ บวกกับการจัดการพื้นที่ในแต่ละเมืองให้ไปมาหาสู่เพื่อทำการค้า มีรถไฟขนส่งของ สร้างสถานีขนส่ง สถานีเก็บสินค้าเพื่อให้รถบรรทุกขนส่งได้อย่างง่าย รวมไปถึงการสร้างสนามบินในการรับส่งของจากต่างแดน เพื่อทำการค้าขายระหว่างประเทศในการเพิ่มเงินทุนมาหมุนเวียนภายในพื้นที่ของเรา ให้กลายเป็นเมืองที่ใหญ่เจริญรุ่งเรือง และเป็นที่พึงพอใจตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนในการเพิ่มผู้คนให้กับประเทศแห่งนี้ให้คึกคักค่ะ นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีเหล่าสกุลเงินต่างๆที่เราสามารถเลือกเล่นกันได้ และก็ยังมีระบบอื่นๆที่คุณต้องมาลองท้าทายกับภารกิจพัฒนาเมืองในเกมนี้กัน และตัวเกมนี้ก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ฟรีจากบน พี ซี จากใน Steam เลยค่ะ สำหรับในเกมที่ สาม ขอหยิบเอาเกมยิงมันมาให้เพื่อนๆได้สนุกกันค่ะ ใครที่เป็นสาวกเกม Counter Strike เห็น gameplay นี้แล้วต้องร้องอ๋อกันอย่างแน่นอน กับเกมที่มีชื่อว่า CS2D นับว่าเป็นเกมแนว shooting ในมุมมองด้านบนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Counter Strike แต่นำเสนอการเล่นที่จะให้คุณได้มันท้าทายกันในอีกมิติของเกมหนึ่งค่ะ โดยเกมนี้ก็มีรูปแบบเกมคล้าย Counter Strike แถมยังมีโหมดการเล่นให้เลือกเล่นกันมากมาย ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นแบบคนเดียวก็ได้ หรือว่าจะเล่นออนไลน์ชวนเพื่อนๆมายิงต่อสู้กันกับผู้เล่นคนอื่นๆจากทั่วโลกก็สนุกดี โดยเกมนี้ได้มีการแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย จะมีฝ่ายตำรวจและก็ฝ่ายผู้ร้ายที่ต้องมายิงไล่ล่าฆ่ากันในแต่ละแมตช์ให้กันกระเจิง ซึ่งเกมนี้ก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายให้เลือกปลดล็อกมาใช้กันค่ะ ยิ่งเรากำจัดเหล่าศัตรูได้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้รับเงินมาซื้อปืนหลากหลายประเภท ทั้งระเบิดมือและก็ชุดเกราะเสริมแกร่ง ไว้มาพลิกแพลงสถานการณ์ได้อิสระเลยค่ะ ซึ่งตัวเกมนี้ก็มีโหมดการเล่นออฟไลน์กับ เอ ไอ ที่สามารถยิงกับเหล่า เอ ไอ ได้อย่างมันไม่ต้องใช้เน็ตกันได้อีกด้วย เราสามารถเล่นสร้างห้องตั้งค่าระดับ เอ ไอ ให้ดูอ่อนด้อย ไปจนถึงการตั้งค่าเหล่า เอ ไอ ให้ดูโหดหินทมิฬชาติกันได้เลยทีเดียวค่ะ ในด้านของโหมดการเล่นก็จะเป็นโหมดหลักๆ ก็คือ โหมดยึดจุด โหมดวางระเบิด โหมด deathmatch โหมด arena ที่สามารถปาระเบิดฆ่ากันก็มีนะคะ และก็ยังมีระบบอื่นๆที่เราสามารถเข้าไปร่วมเล่นกันได้ค่ะ นับว่าเป็นเกมสไตล์ Counter Strike มุมมองด้านบนที่มีภาพกราฟิกในสไตล์ สอง มิติที่ดูน่าเล่นดี สามารถเล่นกันได้เพลินๆ จะสร้างห้องเล่นเองก็ได้ ถ้าหากใครที่ชอบเกมนี้สามารถไปหาโหลดได้จากใน Steam เลยค่ะ คราวนี้ทางอิงก็ขอหยิบเอาเกมสไตล์ เจ อาร์ พี จี กับการผจญภัยช่วยเหลือสาวน้อยของผู้กล้า ในโลกอสูรแฟนตาซีอย่างเกม ANOTHER EDEN ที่นับว่าเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกอันดูดี และก็ยังมีเรื่องราวระบบ gameplay ที่ดูน่าสนใจมาทำการแนะนำให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมาออกผจญภัยไปในดินแดนต่างๆ ผ่านเรื่องราวของหนุ่มอันโดและก็สาวเฟรนที่มาอาศัยร่วมกับคุณตาคนหนึ่งในหมู่บ้านอันสงบสุข แต่แล้วหมู่บ้านแห่งนี้กลับถูกปีศาจร้ายมารุกรานพร้อมจับตัวเฟรนไป คราวนี้ทางอันโดก็ต้องฝึกฝนทักษะความสามารถของตนเอง พร้อมตามหาเหล่าผู้มีฝีมือในการต่อสู้ มาออกผจญภัยไปกับเจ้าแมวเหมียวที่พาเรามาพบเจอกับประตูมิติปริศนา ที่สามารถเคลื่อนย้ายไปในดินแดนต่างๆเพื่อช่วยเหลือสาวน้อยให้กลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ ตัวเกมนี้ก็มีระบบการต่อสู้แบบ Turn Based อาร์ พี จี ที่ทางผู้เล่นสามารถเลือก skill ตัวละครมาต่อสู้พลิกแพลงสถานการณ์กันได้ในส่วนของระบบอุปกรณ์อาวุธนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องหาไอเทมเจ๋งๆ มาเสริมประสิทธิภาพให้ตัวละครของเราแข็งแกร่งขึ้นค่ะ อีกทั้งเกมนี้ก็มีระบบกาชาปองเพื่อสุ่มเหล่าผู้กล้าคนเก่งมาร่วมต่อสู้ อัพเลเวลของพวกเขาให้มาเป็นกำลังรบสำคัญเพื่อเผชิญหน้ากับเหล่าปีศาจไปจนถึงบอสอันสุดโหดระหว่างในการเดินทางนั้นเราก็มีโอกาสได้พบเจอกล่องสมบัติและทรัพยากรให้เก็บกันมากมายเลยค่ะ ที่สำคัญตัวเกมนี้ก็ยังมีเรื่องราวให้ผู้เล่นได้ดื่มด่ำ พร้อมปลดล็อกความสนุกระบบอื่นๆอีกมากมายที่เพื่อนๆต้องมาลองเล่นดูกันค่ะ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากลองเล่นเกมนี้สามารถไปโหลดเกมบน พี ซี จากใน Steam กันได้เลยค่ะ มาดูเกมสุดท้ายของคลิปนี้กันนะคะ จะพาไปมันกับเกมโดดร่มฟาร์มของตีมอนอัปเกรดตนเองให้แข็งแกร่งขึ้น พร้อมมาเอาตัวรอดกันในโลกแฟนตาซี ภายในเกมที่มีชื่อว่า Royal Crown เกมแนว Battle Royale อาร์ พี จี ที่มีส่วนผสมของเกมแนว MOBA เข้ามา มีการนำเสนอเกมในมุมมองด้านบนที่ดูน่าสนใจเลยค่ะโดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมาเป็นหนึ่งในผู้เอาชีวิตรอดที่มีทักษะ skill อันแตกต่างกัน พร้อมโดดลงไปลุยสนามรบในโลกแฟนตาซีในสไตล์ยุคกลางอันประกอบไปด้วยเวทมนต์และก็วิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งเกมนี้ก็มีตัวละครถึง สิบห้า ตัวละครมาให้เราได้เลือกปลดล็อกมาใช้กันค่ะ แต่ละตัวละครเหล่านี้นะคะก็มีทักษะ skill อยู่ สาม แบบ แถม skill ultimate ที่มีเอาไว้ใช้ในการพลิกแพลงศัตรูภายในเกมนี้ได้ซึ่งตัวเกมนี้จะให้ทางผู้เล่นออกหาไอเทมมาอัปเกรดทั้งอาวุธชุดเกราะของดีๆ ไว้ต่อสู้กับเหล่าผู้เอาตัวรอดจากผู้เล่นคนอื่นๆที่จ้องจะมาจัดการเราค่ะ ภายในแต่ละแมตช์นี้ก็สามารถจุได้ สามสิบ คน แต่ละคนนั้นก็ต้องมาเอาชีวิตรอดเพื่อยืนหยัดให้ได้เป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นฝ่ายชนะไปค่ะนอกจากว่าเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆที่ต้องอัด skill เพื่อเข่นฆ่ากันแล้ว บนแผนที่แห่งนี้ก็ยังมีเหล่า monster มาให้เราได้ต่อสู้เหมือนกับเกม MOBA ทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็ต้องออกหาทรัพยากรวัตถุดิบมา craft เป็นสิ่งของต่างๆ ทั้งอาหารและก็ยาเพิ่มพลังในการเอาตัวรอด สำหรับเกมนี้เนี่ยทางผู้เล่นก็สามารถเล่นแบบคนเดียวก็ได้ หรือว่าจะลุยสนามรบกันแบบคู่ดูโอ หรือจะเล่นกันแบบเป็นทีม squad ก็ดูสนุกไม่เบาค่ะสำหรับตัวเกมนี้ก็เปิดให้เล่นกันฟรีบน พี ซี แล้วนะคะ แล้วก็สามารถเล่นแบบข้ามแพลตฟอร์มกับเวอร์ชันเกมมือถือได้ ใครที่สนใจก็สามารถไปหาโหลดมาเล่นกันจากใน Steam ได้เลยค่ะ ในวันนี้ทางอิงก็ได้หยิบเกมมาแนะนำถึง ห้า เกมแล้วนะคะ คงถูกใจเกมเมอร์สายฟรีกันไปแน่เลย หากว่าคุณอยากจะดูเกมแบบจัดหนักจัดเต็มมากกว่านี้ สามารถกดติดตามช่อง หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยค่ะ เราก็มีเกมสนุกมาอัปเดตกันตลอดเลยค่ะ หรือถ้าหากว่าใครอยากจะมาเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอิงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้หน่อย แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามคลิปหน้ากันนะคะว่าเราจะมีเกมอะไรมาแนะนำกันบ้าง ขอบอกเลยนะคะว่าช่อง VisualGamerTH เนี่ยมีครบเครื่องหลากแนวเกมเลยค่ะ